เผยสเปคเต็ม Realme C สิบเอ็ด ใช้ชิป Helio G สามสิบ จอไซส์บิ๊ก หกจุดห้า นิ้ว แบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาจเข้าไทยเร็วๆนี้ เผยสเปคเต็ม Realme C สิบเอ็ด ใช้ชิป Helio G สามสิบ จอไซส์บิ๊ก หกจุดห้า นิ้ว แบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาจเข้าไทยเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่น Realme C สิบเอ็ด ที่เป็นสมาร์ทโฟนสเปคคุ้มค่าคุ้มราคารุ่นใหม่ของทาง Realme ถูกเปิดเผยออกมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเข้ามาทำตลาดที่ประเทศไทยด้วยครับ เพราะได้ผ่านการรับรองจากทางกสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ล่าสุดได้มีข้อมูลสเปคแบบครบครันของสมาร์ทโฟนรุ่น Realme C สิบเอ็ด ถูกเปิดเผยออกมาก่อนงานเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเปิดเผยมาจากซัตฮาชูแหล่งข่าวจากเว็บไซต์ Slash Leak ซึ่งได้เผยสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น Realme C สิบเอ็ด ออกมาตามนี้ครับ จะใช้ชิปเซ็ตซีรีส์ gaming รุ่นใหม่ของทาง MediaTek กับชิปรุ่น Helio จี สามสิบห้า โดยคาดว่าชิปเซ็ตรุ่นนี้จะเลือกใช้สถาปัตยกรรม ซี พี ยู แบบ Cortex เอ เจ็ดสิบหก และ จี พี ยู Mali จี เจ็ดสิบหก ซึ่ง Helio จี สามสิบห้า ของ Realme C สิบเอ็ด จะทำงานร่วมกับแรม สอง กิก และรอม สามสิบสอง กิก มีหน้าจอมีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า แบบ Mini Drop Full Screen ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ให้กล้องหลังคู่ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ที่มีเทคโนโลยี เอ ไอ พร้อมโหมดการถ่ายภาพกลางคืนแบบ Super Nightscape พร้อมด้วยถาดใส่ซิมการ์ดแบบ Triple Slot ให้แบตเตอรี่ความจุถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Realme C สิบเอ็ด จะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ พอได้พบข้อมูลบนหน้า support ของเว็บไซต์ Realme ประเทศอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ แฟนๆ Realme บ้านเรารอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ